อ้ายวันนี้ทำอะไรดี เดินหาปลาหาแกะหางัวเนี่ย โอ้ย อยู่ไหน เอ้ย อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ อาจจะปะเฮ้ย มันคืออะไรอะครับผม ถ้ามีใครรู้ช่วยบอกทีครับผม ผมไม่รู้ มันคืออะไร ผมสาบานได้เลยว่าผมไม่ได้เป็นคนสร้าง ไม่ได้เป็นคนทำอะไรเลย ผมหาปลาอยู่หา หางัวหาควายหากระทิงแรดนะต่างๆ <laughs> ผมก็เจอครับ ไม่รู้มันคืออะไรครับ ใครให้รู้ช่วยบอกทีครับผม นี่ไม่รู้จริงๆ มันคืออะไรครับผม ขอสำรวจนิดนึง สำรวจ สำรวจ สำรวจหน่อย เฮ้ย อะไรอะ อันนี้ผมเปิดโหมด Too Many Item ครับผม เฮ้ย อย่าเพิ่งลงไป น่ากลัว มันอาจจะมี creeper ระเบิดตูดก็มันก็เป็นได้ นี่มันคืออะไรครับ ช่วยบอกทีครับผม สาบานเลยว่าผมไม่ได้ไม่เป็นคนสร้าง โอ้ย โอ้ย เอ๊ะ สัตว์นี้ มอน โอ้ย อะไรวะเนี่ย มีของโด โด โด โดครับ โดทำไงครับ ก็ไปดิครับ อันนี้มีอะไรครับผม อะไรอะ อืม นี่ มีอะไรวะ อะไรอะ อะไรวะเนี่ย ผมขอจบแค่นี้ครับ ถ้ามีใครรู้ว่า บอกมาด้วยนะ อีบายบาย